ทุกวัยทุกลัทธิทุกชนชาติทุกศาสนา สามารถรู้แจ้งจิตได้หมด จำไว้ ทุกคนสามารถรู้แจ้งจิตได้หมด นะ และพวกเราแค่ฟังธรรม วิชารู้แจ้งจิต วิชารู้แจ้งจิตถูกทำเทปแจกไปแล้ว 700 กว่าเทป กระจายในโลกโซเชียล กระจายเป็นเทปด้วย กระจายให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้ฟัง ใครก็ตามที่ได้ฟังจะรู้แจ้งจิตหมด และจิตจะไม่ไหลยึดความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เลย จิตที่โง่เขลาเท่านั้นถึงจะยึดความคิด ยึดมโนภาพ ยึดอารมณ์ ยึดอาการรู้ จิตที่ตื่นแล้วจะไม่โง่ยึดอาการเหล่านี้เลย เพราะมันเป็นทุกข์ มันเป็นวัฏฏะ มันเป็นแดนเกิด <laughs> เข้าใจไหม เพราะงั้นเนี่ย ประกาศธรรมะแบบนี้ ไปหา พระอาจารย์ก็จะไปหา ไปพูดคุยให้ความรู้ เพราะพวกเราขาดแค่ความรู้ เขาเรียกว่าความไม่รู้ เอา